จะไปไหนปุ๊กลุก
ไปหาหน่อไม้
ทำไม อยากกินหน่อไม้เหรอ
อยากกินแกงเลียง
อยากกินแกงเลียง
หรือสิกินแกงเปอะ
แกงเปอะ
<laughs> เขาเอิ้นว่า แกงผักรวม
แกงผักรวม แล้วอันนี้จะไปหาหน่อไม้เหรอ
แม่นแล้ว นี่ ใส่บ่
อันนี้อะไร
ยอดบักลุ่ม
ฮะ รู้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
เอาไปใส่แกงใช่ไหม
แม่น อยากใส่หยังใส่ เก็บเอา
น่ะ
จะกินหยังก็เก็บเอา
โอ้
ไป ไปเบิ่งหน่อไม้
ไป ไป
สูง
ถ้าเหล็กสูง
แม่น กินหลายนี่เหล็กเกินอีก
โอ้
โอ้ บ่ต้องไปหลายดอก กินบ่หมด เอาแค่พอแกงก็พอละ
เอาไปย่างด้วยไหม ย่างกินหอมๆ กินกับส้มตำ
นู่น อีกกอหนึ่ง
ไป
ไป
ไหน ไหนรีวิวหน่อไม้ให้ดูหน่อยสิ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว ต้องหน่อไม้บ้านเรา
หน่อไม้บ้านเรา ไหน เนี่ยนะ โอ้โห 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 เนาะ
เอาซิมเบิ่ง เพราะเราคู่กัน
เพราะเราคู่กัน
เป็นคู่กันเลยไป
โอเคนะ
ไป
ไป
แล้วเราก็ไปเฮ็ดกับข้าว
บรรยากาศครึ้มทั้งวันเลย ฝนตกทั้งวัน
มาเด้อ ข้าเจ้า
หน่อไม้เนาะ
กินตำส้มตำ
หน่อไม้เผา หน่อไม้ย่าง
หน่อไม้ย่างนำกัน
โอ้โห หอม หอมเนาะ
หอม
หวาน เพราะสดๆ ไง เพิ่งจะไปเอามา นี่ส้มตำ ส้มตำแบบบ้านๆ เลย
บ่ได้ใส่หยังหลาย
มะละกอกับพริก
หน่อไม้หอมคัก
แล้วก็แกง
แกงเลียง
ใส่ฟักทอง ใส่บวบ
ผักอีตู่
ก็ผักอีตู่ หรือว่าใบแมงลัก
<laughs>
หน่อไม้
หน่อไม้เผากินกับส้มตำแซ่บๆ
ลองดู ลองดู
ซดน้ำแกงจักหน่อย
ชุ่มคอ
โอ้ย แซ่บพี่น้อง หวานหวาน หวานหน่อไม้ หวานผัก เฮ็ดกับข้าวนี่บ่ได้ซื้อเลยจ้ะ ผักปลูกเองซุอย่างจ้ะ ปลูกเอง ปลูกข้างบ้าน จะกินหยังก็ปลูกไปกินจ้ะ
แกงนี้อร่อย ใส่ฟักทองด้วย หวานฟักทองด้วย
แม่ละคนเฮ็ดใส่ใจ ใจบ่
อันนี้ก็เอา
จักหน่อยพอกินข้าวแซ่บ
นี่ หน่อไม้เผา โอ้ กินกับส้มตำ
ให้กินแฮงแซ่บ คำใหญ่ๆ ย่างใหม่ๆ หอมๆ สดๆ
แกงหน่อไม้ฟักทองใส่ผักอีตู่
แกงเลียง
ใส่ไทยแรงรักเนาะ เป็นไง
แซ่บ
แซ่บ โอ้โห บวบ โอเคเนาะ